สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับปลูกมันง่ายๆสไตล์นายบุญยฤทธิ์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูวิธีการกำจัดวัชพืช ในช่วงที่มันสำปะหลังปลูกมาและฝนตกใส่และวัชพืชขึ้นปกคลุมตั้งแต่มันสำปะหลังยังไม่ถอดนะครับ ซึ่งวิธีการในแปลงนี้นะครับ จะใช้วิธีการฉีดยาในร่องนะครับ ในช่วงที่มันสำปะหลังอายุ 1 เดือนกว่าๆนะครับ 1 เดือนต้นๆนะครับ ก็นำยามาฉีดในร่องนี้นะครับ คือการฉีดเนี่ย จะฉีดเข้าไปในเฉพาะตรงร่องนี้นะครับ ตรงร่องนี้นะครับ ไม่ให้ขึ้นด้านบนนะครับ และก็ไม่ให้โดนต้นมันสำปะหลัง ถ้าหากโดนต้นมันสำปะหลังนะครับ ใบจะเป็นจุดแล้วก็เหลืองนะครับ อาจจะ ร่วงนะครับ ใบเนี่ยร่วงตายนะครับ แล้วก็ถ้าโดนลำต้นนะครับ ถ้าหากโดนลำต้น ลำต้นก็จะยุบแล้วก็ไม่ตายไปนะครับ ร้ายแรงมากนะครับ กับมันสำปะหลังที่อายุเล็กๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นมันสำปะหลังที่อายุมากๆแล้วนะครับ ต้นมันแข็งแรงแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฉีดใส่ต้นได้ไม่เป็นไร แต่นะครับในวิธีการกำจัดวัชพืชแปลงนี้นะครับเขาจะฉีดในร่องนี้นะครับ ฉีดยาวไปเลยนะครับ ง่ายนะครับ ฉีดง่าย ฉีดเฉพาะในร่อง แล้วก็ไม่ได้ฉีดสูงนะครับ เป็นการฉีดเผาไหม้นะครับ ที่เห็นในแปลงนี้นะครับ ฉีดเผาไหม้แล้วก็นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผ่านไปสัก2 อาทิตย์ ก็ใส่บูทนะครับ ใส่บูทเดินเข้ามาขูดหน้าดินในตรงด้านบนนี้นะครับ ขูดลงคือการได้ขูดลงนิดหน่อยนะครับ มันก็ทำให้ง่ายต่อการกำจัดวัชพืชแล้วก็เร็วนะครับ ไม่ได้ช้าเหมือนการขูดในร่องด้วยนะครับ ถ้าขูดในร่องด้วยเนี่ย มันจะช้านะครับ จะช้าแต่เนี่ยคือการขูดด้านบนลงมา ต่อให้ดินกลบหญ้าไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหญ้ามัน ตายแล้วนะครับ โดนยาฆ่าหญ้าตายแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ไอ้ต้นที่มันรอดนะครับ ต้นที่มันรอดแบบนี้นะครับ เห็นบ้างนะครับ มีบ้างนะครับ แบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เนี่ย ถ้าหากมันสำปะหลังขึ้นคลุมนะครับ ไอ้ต้นที่มันอยู่ในร่องเนี่ย จะโดนมันสำปะหลังเนี่ยปกคลุมหมด แล้วก็จะตายเองนะครับ ขาดแสงแล้วก็ตายเอง ตัวนี้คือวิธีการกำจัดวัชพืช สำหรับมันสำปะหลังที่ปลูกผ่านไปแล้วเนี่ย วัชพืชขึ้นคุมหญ้าขึ้นคุม ไม่รู้วิธีจะทำยังไงนะครับ ว่าจะทำกำจัดยังไงนะครับ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าปลูกเยอะไม่สามารถทำได้นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าหากเราไม่ทำวิธีนี้ มันสำปะหลังของเราจะรั้งนะครับ จะ โตช้านะครับ การออกหากินก็ลำบากนะครับ หัวก็จะไม่โตเท่าที่ควร แต่ถ้าหากเรารอนะครับ รอเพื่อที่จะฉีดใส่ตรงโคนต้นได้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้ฉีดในร่องก่อน ฉีดยาในร่องก่อนนะครับ แล้วพอมันสำปะหลังมันโตมากๆแข็งแรงมากๆค่อยฉีดเข้าไปในต้นก็ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการฉีดยาฆ่าหญ้าแต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้หัวมันสำปะหลังของเราโตและก็ดกเร็ว นะครับตามช่วงอายุ แนะนำให้ฉีดเฉพาะในร่อง แล้วก็ค่อย ขูด หญ้าบนร่องนะครับเพียรพยายามขูดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เสร็จเองนะครับได้ไปเท่าไหร่ก็ เราก็ทำเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือก็รอฉีดก็ได้นะครับถ้าเราเหนื่อยไม่ไหวนะครับ รอฉีดยาในช่วงที่มันสำปะหลังของเราอายุเยอะแล้วนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ หลายๆท่านก็ทำแบบนี้นะครับประสบความสำเร็จไปหลายๆคนสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับที่จะฉีดยาก็ให้ระวังนะครับมันสำปะหลังอายุยังน้อยนะครับอย่าให้โดนลำต้นนอกจากลำต้นมันแข็งแรงแล้วนะครับก็ทำได้นะครับ โอเคครับ ไว้มาพบมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องมันสำปะหลังในคลิปหน้านะครับจะพาทุกท่านมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ